ผมเห็นร่างลูกผมครับผมก็ช็อกไปเลยครับผมรับไม่ได้ที่ผมเจอลูกแบบนี้
รถจอดเสียอยู่เลนขวานะครับรถยางแตกนะครับผมก็เอารถที่มีไซเรนนะครับเปิดประสานเหตุให้ก็คือแบบว่าจอดป้องกันเหตุนะครับแล้วก็โทรประสานพวกรถยกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ประมาณ สองสาม นาทีผ่านไปน้องคนที่ขับมาครับมากับลุงนะครับมาจอด ด้านหน้ารถแดงคันสีแดงครับแล้วทีเนี้ยน้องลงมาเพื่อช่วยผมโบกรถนี่แหละครับป้องกันเหตุแล้วทีเนี้ยรถคันขาวมาคันขาวมาเสร็จปุ๊บชนหลังคันแดงสะบัดน้องแล้วก็ คันแดงสะบัดร่างน้องมาอยู่เลนขวาฝั่งมุ่งหน้าแคราย แล้วทีเนี้ยรถเบนซ์มาฝั่งนี้ก็ร่างน้องก็ไปฝั่งโน้นลากไปเลยครับ
ไปถึงสิบนาทีเลยครับหันมาที ผมไม่หัวกระโปงไปอยู่กับพื้นแล้วครับเปิดขึ้นมาเอาหลานผมไปไหนเขาบอกว่าเห็นคนบอกว่าลากไปดูแล้วรถลากไปดูแล้วครับก็บอกอย่างนี้
แล้วเราเราจอดยังไง
ผมจอดอยู่ข้างข้างในเลยครับอยู่ช่องช่องที่เลนกลางสุดเลยเกือบถึงวิบากแล้วผมอยู่นั่นแหละไฟ
เปิดคือเปิดไฟ
เปิดไฟไว้จะหันหัวไปดีมันมาถึงไหนไม่รู้
และไอ้ฮอนด้าไอ้คัน ไอ้คันขาวอ่ะ
แต่ผมไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่เขาชนครับผมโดนโดนไปแล้วตุ้มแล้วผมก็เลยสลบไปก่อน
ผมเป็นพ่อผมก็เสียใจ ผมก็ช็อก ในเหตุการณ์ต่างๆผมรับไม่ได้ที่ผมเจอลูกแบบนี้ผมเห็นร่างลูกผมครับผมก็ช็อกไปเลยครับ พอน้องทำตั้งแต่สิบขวบครับเห็นผมทำกับเห็นลุงทำก็อยากจะทำตามอยากช่วยสังคม เหมือนกับพ่อกับลุงครับ น้องเหมือนน้องเขาชอบครับผมก็ผมก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยไปบางทีก็ไปกับผมส่วนมากไปกับผมบ้างไปกับลุงบ้างแล้วก็อยู่ตามจุดที่น้องประจำอยู่เลยครับ น้องเขารักครับอันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันลูกลูกเขาอยากได้ช่วยเหลือสังคม อยากมีประสบการณ์เวลาเจอผู้ป่วยกรณี ผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างเงี้ยเบื้องต้นเขาอยาก ดูแลเบื้องต้นผู้บาดเจ็บให้ได้ให้ได้ให้ได้เร็วก่อนก่อนที่รถพยาบาลหรือกู้ชีพจะมาถึงครับอยากอยากจะมีประสบการณ์ในด้านนี้ครับผมอยากบอกว่า คุณเมาอ่ะ คุณเมาได้แต่คนสูญเสียคือคนที่ไม่รู้เรื่องผมอยากให้คุณออกรับผิดชอบในส่วนส่วนนี้หน่อยครับ น้องก็ยังเล็กอนาคตน้องอีกไกลครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ